ถ้เทียบเคียงเรื่องกิเลสกับเราก็าเทียบเหมือนกับแม่เนื้อกับนายพานแม่เนื้อหากินเพลินแล้วนายพานยิงเอายิงออกยิงจนกระทั่งแม่เนื้อตายแม่เนื้อเองยังไม่มีโอกาสที่จะทราบว่า,าใครเป็นคน,นใครเป็นคนทําลายตัวนี่เพราะไม่มองเห็นนายพรา เห็นแต่ยิงตั้งมาก็ถูกแล้วตายตัวที่เห็นก็คือตัวที่เก็บอย่างมากแค่เห็นสติปัญญาที่เกิดเลยนั่นไม่มีเราก็ถูกแต่กิเลสย,ยิงเอาแค่เกิดความทุกข์ความทรมานทางร่างกายและจิตใจแต่พราะอย่างยิ่งจะคือจิตถูกถกิเลสย,ยิงเอายิงเอานะ ไม่รับแต่ความทุกข์ความทรมานแต่ไม่ทราบว่าสาเหตุที่เกิดความทุกข์ขึ้นมานี้เป็นมาจากอะไรเป็นมาจากลูกศรของกิเลสฮนะจึงต้องเรียนวิชาเรื่องของกิเลสเรื่องของตัวให้ทันกันทันในช่วงใดหรือในระยะใดในขั้นใดก็พอแก้ไขหรือถอดถอนกันได้ในขั้นนั้น ท่านที่ยังไม่ทราบหรือ,อยังไม่รู้ก็ต้องยอมให้เขายินไปก่อนเรื่อยๆแล้วค่อยแก้ไขเันไปเรื่อยๆวิชาที่เรียนเพื่อจะรู้เรื่องของกิเลสนี้ก่อนมีหลายประเภทที่พระพุทธเจ้าทรงสอนแเพาะผู้ปฏิบัติเพื่อความรู้จริงเห็นจริงจริงจะมาสอนเรื่องสมาธิเรื่องปัญญาอันนี้เป็น อาวุธที่ทันสมัยหรือเป็นเครื่องแก้ที่ทันสมัยที่จะปราบพิลยตัวทําลายสัตว์โลกให้รับความทุกข์ความลำบากเย,นว,ยเกนว่าตายเกิดนวัตสงสารไม่แล้วไม่เหล่าสักทีและไม่มีต้นมีปลายถ้ามันมีเครื่องแก้แล้วก็เป็นอันว่าอนันตการหาเรื่องเวลาไม่ได้การแก้กินใดการเรียนรู้เรื่องใดก็ตาม ก็ไม่ยากไม่ลำบากเหมือนการเรียนในรู้เรื่องของตัวเองถ้าเราถือสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นตัวของเรามาหนมนานดีหรือชั่วความคิดการกระทำคำพูดที่แสดงออกมาจากตัวเราเราถือว่าเป็นเราเป็นของเราทั้งนั้นเมื่อเป็นเช่นนจึงต้องว่าเรียนเรื่องตัวเราเรื่องโง่เรื่องฉลาดเรื่องดีเรื่องชั่วมีอยู่กับตัวของเราด้วยกัน ต่พาะอย่างยิ่งเวลานี้เราเรียนเรื่องจิตนี่เ,นเฉพาะเรื่องของเราแท้ๆคือเรื่องของจิตจิตมันแสดงอาการแงงอนต่างๆแน่นๆตั้งแต่กลมายาของกิเลสที่พาให้แสดงทั้งนั้นตามธรรมดาของจิตแรกจะมีตั้งแต่ความรู้ล้วนๆแสดงอาการพลิกแปลงแปลงไปต่างๆในเนี้ยดีเนี้ยร้ายอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ แสดงออกจากจิตและมีอันหนึ่งเป็นเครื่องหนุนเป็นเครื่องผลักดันออกมาให้คิดให้ปรุงให้พูดให้ทําเช่นนั้นท่านผู้ตั้งหน้าปฏิบัติจริงๆเช่นักบวชมีเวลาตัวเฉพาะกับงานอันเดียวเขาสิกว่าสะดวกมากกว่าคารวาสอยู่พอสมควรใรอย่างนี้ หากจะตั้งหน้าตั้งตาปะพฤติปฏิบัติเพื่อกําจัดจริงๆตามหน้าที่ของตนและเพศของตนซึ่งบอกไว้แล้วว่าเพศละบวชแต่ไม่ไม่ว่าใครมันก็พ้นอำนาจของความขี้เกียจอ่อนแอไปไม่ได้ออี่แนวรบไปแล้วยังไปนอนหลับคลอกคลอดอยู่ในแนวรบให้กิเลสมันยิงเอายิงเอามีจํานนวนมาก พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้มีความตื่นเนื้อตื่นตัวมีความขยันหมั่นเพียรสถานที่ใดที่จะเป็นเครื่องดัดชั้นดานกิเลสซึ่งถือว่าเป็นตนก็สอนให้ไปอยู่สถานที่เช่นนั้นนี่ได้เคยเห็นผลมาตามกําลังประจักใจด้วยอยู่ในที่ธรรมดากับครูกับอาจารย์เพื่อนฝูงความรู้สึกเป็นอย่างหนึ่งความขี้เกียจขี้ค้านก็รู้สึกว่าเด่น แทนที่ธรรมะจะเด่นกลับเป็นความขี้เกียจกลับเป็นเรื่องของกิเลสมันเด่นแต่พอแยกตัวออกจากเพื่อนผู้ลูกผัอาจารย์แล้วความรู้สึกก็เปลี่ยนแปลงไปตามสถานที่และความรู้สึกที่เปลี่ยนแปลงไปว่าไม่ใช่อยู่กับเพื่อนผู้ไม่ใช่อยู่ในสถานที่เช่นนั้นนี่เป็นสถานที่อันหนึ่งต่างหากและมีความรู้สึกแปลกขึ้นมาส่วนมากก็เป็นความน้มัดระวังตัวพอเราไปหาที่ระวังตัว ไม่ไปหาที่นอนใจคือหาที่ตั้งใจระวังตัวมีสติกลางวันก็มีสติเพราะความกลัวสิ่งแวดล,ล้อมมันบังคับอยู่ตลอดเวลาในที่บางแหง่งห่างจากหมู่บ้านทั้งเจ็ดแปดกิโลก็มีแล้วในป่าในเขาด้วยที่ฉะนั้นถ้าเราไม่ออกมาเกี่ยวกับหมู่บ้านเช่นมาบินธบาตก็ไม่มีวันที่จะพบจะเจอคนเลยเพราะอยู่ในป่าในเขา และเป็นที่เฉพาะซึ่งไม่ใช่เป็นทำเลหากินของเขาเขาก็ไม่เข้าไปยุ่งของเราไปไปยุ่งเราแม้เขาจะผ่านไปเขาก็ไปที่อื่นไม่ไม่ไเปเกี่ยวข้องกับเราจรึงไม่มองเห็นใครนอกจากเสียงสั่นสถานที่ก็สงบเงียบเป็นที่น่ากลัวอยู่แล้วและมีน้ําซ้มสิ่งที่เราน่ากลัวก็แสดงออกมาเ,เสียงเสือเป็นต้นร้องคำรามต่างๆตามภาษาของมันนั่นแหละ นิสัยของคนเรามันมันก็ต้องเป็นไม่ว่า,าสาตว์มาคนสิ่งที่น่ากลัวก็ต้องตลัวเมื่อความกลัวเกิดขึ้นเราไม่มีที่พึ่งเพราะเจตนาของเราก็ไปเพื่อพึ่งตนเองไม่ได้หวังจะพึ่งศาสตราอาวุธใดๆดทั้งสิน้นพึ่งอาดพึ่งทำพึ่งตัวเองด้วยอัดด้วยทำเป็นเครื่องมือหรือเป็นที่เกาะที่ยึดจิตใจจึงหมุนตัวเข้ามาสู่ภายใน จะเป็นกับตายก็ไม่หวังพึ่งอะไรทั้งนั้นแม้เสือจะเดินเข้ามากัดกินตัวเราในขณะนั้นก็ไม่ยอมที่จะไปคว้าเอาศาสตร์อาวุธหรือเอาไม้เอาอะไรมาตกมาตีเป็นเครื่องต้านทานเลือกเป็นการต่อสู้หรือป้องกันตัวเลยเรปล่อยให้มันตามธรรมชาตินั้นเมื่อเป็นเช่นนั้นก่อแสดงว่าไม่มีที่พึ่งใดแล้วสําหรับภายนอกทางด้านวัตถุนอกจากนามธรรมคือใจกับ ทมจะเป็นพุทโธธรรมโอสังโฆอะไรก็แล้วแต่ตามขั้นของจิตที่พิจารณาถ้าเป็นขั้นสูงยิ่งกว่านั้นธรรมอพุทโธธรรมโอสังโฆก็ก็เปลี่ยนเข้าไปเป็นเรื่องของจิตโดยเฉพาะมีความรู้สึกอยู่กับตัวเองซึ่งเป็นพุทโธอันหนึ่งเหมือนกันหรือเป็นธรรมอันหนึ่งอยู่ในนั้นไม่ยอมเผลอจิตที่มีสติจิตที่มีสิ่งแวดล้อมน่ากลัว เกี่ยวข้องย่อมเป็นจิตที่ตั้งตัวได้ดีเป็นจิตที่ระมัดระวังความระมัดระวังเป็นเรื่องของสติระมัดระวังอันนี้ไม่ใช่ระมัดระวังเพื่อจะแผ่นหนีไปไหนระมัดระวังเพื่อรักษาจิตใจไม่ให้เคลื่อนคลาดออกจากหลักธรรมซึ่งจะทําให้เสียหลักไปได้จิตมุ่งหน้ามุ่งตาต่อทำเท่านั้นจะเป็นจะตายก็ไม่ต้องหมายป่าช้าคูณง่ายๆตายที่ไหนก็ยอมกันที่นั่นแต่ขณะที่จะตายก็ดี หรือไม่ตายก็ดีในขณะที่กลัวนั้นต้องให้มีธรรมอยู่ภายในจิตใจเสมอคือสติไม่เผลอจากธรรมที่ตนกําลังพิจารณาจิตใจเมื่อถูกสิ่งแวดล้อมบังคับอยู่เชนนั้นก็เป็นเครื่องช่วยให้สงบตัวเขาได้เร็วหรือให้ได้หลักยึดอย่างรวดเร็วถึงกับสงบตัวเขารวมอยู่โดยเฉพาะ เมื่อจิตรวมตัวเข้าเป็นอันเดียวเป็นตัวของตัวในขั้นนั้นแล้วความที่เคยหวาดกลัวต่างๆก็หายไปหมดนี่เป็นผลที่เกิดขึ้นจากการระมัดระวังและความกลัวเป็นสิ่งที่กระตุ้นเตือนให้เราประกอบความภาคเพียรด้วยสติด้วยความจริงใจเมื่อจิตสงบตัวเข้ามาเป็นตัวของตัวโดยไม่ไปคิดเกี่ยวข้องกับสิ่งใดแล้วอยู่ที่ไหนก็สบาย จะเดินจะนั่งจะนอนอยู่ใต้ลลกตาํารมต้นไม้ชายคาหรือที่ไหนไม่มีปัญหากับสิ่งต่างๆว่าจะมาทําอย่างนั้นมาทําอย่างนี้เป็นความสะดวกสบาย้าสุขเย็นใจนี่เพียงเท่านี้ก็เห็นผลของการอยู่ในสถานที่เราต้องการและเป็นไปตามความประสงค์ของเราแท้กลางวันก็ตามกลางคืนก็ตามจิตตั้งตัวอยู่เสมอไม่ละความเพียรก็แสดงว่า เป็นิตบำรุงถูกจิตถูกบำรุงอยู่เสมอด้วยสติด้วยปัญญามีความเปลี่ยนเป็นเครื่องนุ่มหลังงั้นไม่หมายอะไรทั้งนั้นกิเลสเหมาะในเวลาเช่นนั้นบางทีทําท่าจะเป็นพระอรหันต์น้อยๆขึ้นมาก็มีแต่ก็ทราบว่าทําท่าไม่ใช่เป็นพระอรหันต์น้อยๆขึ้นมาจริงๆคือสงบไปหมดไม่มีอะไรเหลือเหลือแต่ความรู้ล้ล้วน ความรู้ล้วนๆนั่นก็เป็นความรู้ที่มีกิเลสอยู่นั่นแหละแต่เราไม่ทราบว่าความชินกิเลสเป็นยังไงได้ยินแต่ครูอาจารย์ท่านว่าความรู้ล้วนๆเราก็เลยถือว่าความรู้ล้วนๆนั้นปั้นความรู้ล้วนๆเสร็จคามรู้ล้วนๆขึ้นมาว่าเป็นผลา,านน้อยองค์หนึ่งนะพื้ไม่มีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อแต่ความรู้เด่นทั้งกลางวันกลางคืนนั่นแหละสะถานที่เช่นนั้นเป็นสถานที่รุ่นหนึ่งจะไปไหนก็เป็นความอะไราเสียดาย รูอว่าความเพียรจะไม่กาวหน้าเหมือนกับอยู่สถานที่เช่นท,ที่นี้ทาให้มีความรื่นเริงบันเทิงการความเป็นอยู่ปูวายอะไรทั้งหมดไม่เข้ามาเกี่ยวข้องให้เป็นอารมณ์ของใจนอกจากความเพียรได้พินิจพิจนนารณาและขณะที่จิตทังเราเป็นเพนนั้นอยู่ติดโดยสืบเนื่องต่อกันเรื่องของสมาธิคือความสงบตัวนั้นเราไม่ต้องพูดคําว่าสมาธิไม่ได้หมายถึงว่า จะเข้าไปอยู่เป็นอันเดียวไม่คิดไม่ปรุงอะไรเลยแต่เป็นความสงบที่ไม่เกี่ยวข้องกับอะไรแม่จะคิดจะปรุงก็เป็นเรื่องอัดเรื่องทำอยู่โดยเฉพาะตนเองนี่ก็เป็นสมาธิคือความสงบภายในตัวเองแต่ทํางานเพื่ออัดเพื่อทำหรือเพื่อแก้ไขถอดถอนท,ท,ที่เลียดได้อยู่อย่างสบายบายนี่เราจะพิจารณาเรื่องธาตุเรื่องขันเรื่องความเป็นความตายความทุกข์ความลำบากตามสัจธรรมนะั้นก็จิตก็ตั้งหน้าตั้งตาทำโดยไม่ต้อง มีความขี้เกียจมานำหน้าเหมือนอย่างที่เคยเป็นมาสิ่งใดที่เราพิจารณาค้นคว้าอ,อยากรู้อยากเห็นซึ่งเป็นความจริงอยู่แล้วในจิตที่เรามุ่งนั้นมันก็ต้องปรากฏขึ้นมามากน้อยโดยลำดับจิตที่เคยมืดมนอน,อนทการมาแต่ก่อนเราก็ไม่คาดในฝันว่าจะมีความสว่างกระจ่างแจ้งขึ้นมารู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้เห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็นละในสิ่งที่ไม่เคยละนั่นก็ปรากฏขึ้นมาภายในจิตใจเพราะอาศัยสถานที่นั้น เป็นเครื่องส่งเสริมเรื่องภัยก็มีอยู่กับตัวของเราแล้วทําไมเราจะไม่รู้อะไรที่เป็นภัยสําคัญเนี่ยว่าภัยจากช้างจากจะอะไรภัยจากช่างจากเสือจากขัดต,ต่างๆมันนอกไปเสียนั่นเมื่อเวลาพิจารณาเข้ามาพิจารณาไอ้ภัยที่เกิดขึ้นภายในตัวเองมีร่างกายเป็นทั้งใเป็นสําคัญความทุกข์ความลําบากนี่ก็เป็นภัยกันหนึ่ง ภัยสำคัญก็คือกิเลสที่เสียบแทงจิตใจอยู่ตลอดเวลานี้เป็นภัยอย่างยิ่งภัยอันนี้เป็นภัยเรื้อรังไม่มีเวลาจะหายได้เลยถ้าไม่มียาธรรมโอสถสําคัญเข้าไปแก้จนกระทั่งว่าให้หายขาดไปได้จะไม่มีวันหายจากภัยอันนี้เลยนี่จิตก็ต้องเลยพิจารณาวันคืนปีเดือนเป็นเพียงมืดกับแจ้งเท่านั้นไม่เห็นมีอะไรสําคัญสาคัญที่ สัจธรรมซึ่งมีอยู่กับตัวปิดจิตปิดใจให้มืดมิดปิดนานี่ก็เพราะสัจธรรมโดยที่เราไม่เห็นว่าสิ่งนี้เป็นสัจธรรมเมื่อเราพิจารณาเห็นเป็นสัจธรรมคือความจริงล้วนๆทุกสิ่งทุกอย่างไปสิ่งนี้ก็เปิดเผยไปตามความจริงของเขาคือเป็นความจริงอยู่เช่นนั้นเนื่องจากใจได้เห็นความจริงจากสิ่งแน่ๆถอนตัวเข้ามาสู่ความจริงของตัวเอง ิตกภา่า่าเผยอะไรเป็นกิเลสเราอ่านในคัมภีร์บาลานตำหับตำลาอ่านมาถ้าจนพอเพรามากิเลสกิเลสคือความเศร้าหมองถึงที่ให้เกิดทุกข์แก่สัตว์ชื่อกิเลสไม่เกิดไม่ทําให้เกิดทุกข์ตัวกิเลสจริงๆนั้นทําให้เกิดทุกข์ได้แล้วตัวกิเลสจริงๆคืออะไรนี่อยู่ที่ไหน สุดท้ายก็มารวมอยู่ที่ใจนี่แหละเป็นภาชนะของสกปรกสิ่งสกปรกโสมมทั้งหลายเหล่านั้นจึงต้องพยายามชะล้างสิ่งเหล่านี้ออกทําอันเป็นคู่ควรแก่ใจอย่างนี้เข้ามาแทนที่โดยลําดับลําดับขับไล่สิ่งที่สกปรกน,นั้นออกไปด้วยสติด้วยปัญญาศรัทธาความเพียนพิจารณาให้เห็นความจริงที่มีอยู่กับตัวทุกคน ไม่มีอะไรบกพร่องความทุกข์ลัหมากเห็นประจักษ์อยู่ทั้งวันทั้งคืนในร่างกายก็แสดงให้เห็นอยู่จิตที่ไปยุ่งกับสิ่งใดก็ปรากฏเป็นความทุกข์ขึ้นมาภายในใจก็รู้อยู่เห็นอยู่นี่แหละภัยมีเท่านี้เป็นสําคัญพิจารณาสร้างปาช้าขึ้นด้วยตัวเองนี่หละมันดีคือสร้างปาช้าขึ้นมาพิจารณาให้เห็นชัดเจนในเรื่องปาชา้า ดูความตายให้กิเดส,สร้างให้มันไม่สิ้นไม่สุดให้เราสร้างด้วยปัญญาของเราว่าป่าช้าอยู่ที่ไหนว่าอยู่ที่เราเอากําหนดลงให้เห็นชัดเรื่องปา่าช้ามีอะไรตายจริงๆเหรอดูลงไปกลัวกันนักกันหนาในโลกกระถากนี่กลัวแต่เรื่องตายใครมาบอกให้กลัวไม่มีใครบอกมันก็กลัวเอง ไม่มีต้องไม่ต้องตั้งโรงน้ำโรงเรียนสอนกันเรื่องความตายสัตว์โลกรู้กันกลัวกันทั้งนั้นทําไมยิ่งต้องกลัวกันโดยไม่ต้องพร่ำสอนกันตัวเราเองก็เช่นเดียวกันทําไมกลัวแล้วเรียนที่นี่เรียนเรื่องความกลัวตายให้รู้ว่าอะไรมันตายแน่มันถึงได้ตัวกันนั่งหนาแล้วมันตายจริงๆเหรอเรียนลงไปให้เห็นเหตุเห็นผลของมันดูธาตุสีดินน้ำลงไปจะค่องย,ยิ่งร่างกายของเรานี่ รวมอยู่แล้วในเป็นธาตุสี่ธาตุดินคือส่วนที่แข็งแ็งมีในร่างกายนี้ท่านเรียกธาตุดินน้ําเราก็ทราบแล้วว่าน้ําอะไรมีอะไรบ้างมีน้ําลายเป็นต้นลมไฟมีอยู่ในนี้อะไรตาย,เอ,ยเอาแยกออกไปให้เห็นป่าช้าของสิ่งเหล่านี้จริงๆถ้าว่าสิ่งนี้ตายจริงๆแล้วมีป่าช้าจริงแล้วดูเวทนาตายแล้วที่เผาศพของเวทนาอยู่ที่ไหนสัญญา เวลามันดับไปแล้วมีสถานที่เผามันอยู่ที่ไหนสังขารเวลามันดับไปแล้วสถานที่เผาศพมันอยู่ที่ไหนวินญาณเวลามันตายแล้วสถานที่เผาศพมันอยู่ที่ไหนร่างกายของเรานี่เวลาตายแล้วสถานที่เผาศพจริงมันอยู่ที่ไหนเผาลงไปนั้นมันก็เป็นดินนั่นก็เผาดินเฉยๆนะนัอะแล้วจิตล่ะสถานที่เผาศพของจิตมีอยู่ที่ไหน ไม่มีีมคนนั้นมันเห็นตามความจริงเราอยากคาดเฉยๆที่แรกก็ต้องคาดดูซะก่อนเพราะยังไม่ชนนานาญคาดจนเข,เข้าถึงความจริงแล้วความคาดหมายก็หายไปไม่มีอะไรที่จะจริงยิ่งกว่าความจริงไม่มีอะไรที่มีน้ําหนักยิ่งกว่าความจริงลบล้างความจาปลอมได้หมดมน,นี่เราเรียนนิชานี่เราเยนเพื่อถึงความจริงจริงให้ถึงสถานที่ว่าอะไรตายแน่เมื่อมันชาดภายในจิตใจว่าไม่มีอะไรตาย นอกจากความสาคัญท้องกิตที่หลอกตอนมาเป็นเวลานานนี้เท่านั้นและผู้นี้เน่ะผู้หลอกแต่ผู้นี้เราเป็นผู้กลัวแล้วผู้นี้เระเป็นผู้ทุก์า้าสีดิน้ำลงไปเขาไม่มีความหมายเขาไม่ทราบว่าเขาเป็นทุกแต่ผู้ที่หลอกตัวเองนี่แหละเป็นถูกเรียนให้รู้รจ,จินตนาการอ้าวพอามันสลายลงไปอีกจริงๆแล้วก็มมันมันก็มีป่าช้าเหมือนกันเพราะมันเกิดจิจกใจ เป็นความสัมพันธ์อันหน,หนึ่งที่เกิดขึ้นมาจากภา,านาจิตเรียนเข้าไปให้ถึงจิตยแยกดูธาตุสีดินน้ำลมไปปกติก็เป็นธาตุอยู่เช่นนี้สลายลงไปก็เป็นไปเป็นธาตุอยู่เช่นนั้นจิตเวลาหลงก็เป็นธาตุมโนธาตุอยู่เช่นนี้เวลารู้ก็เป็นมโนธาตุอยู่เช่นนี้เป็นแต่เพียงว่ารู้ด้วยความบริสุทธิ์ตามหลักธรรมชาติของตนจริง,รงๆในรู้เนี่ยมีความแปลกความหรือม,มีความรุ่มหลงแฝงอยู่ ผิดกันเท่าไงนี่เรียกว่าเรียนความตายความตายอยู่กับเราเรากลัวอะไรเรียนให้ร,หรู้ให้รู้เรื่องของความกลัวเมื่อรู้ชัดเจนแล้วความกลัวก็หายไปอะไรมันไม่ตายดังที่ว่านั้นมันเป็นพราความสําคัญความสำคัญก็ต้องถือเป็นค่าสิบต่อเราพ่อะโกหกเรานี่งั้นเรายจะทนเชื่อความสาคัญนี้อยู่เหรอเนี่ย ถ้าปัญญาได้จับลงไปจับลงไปพิจารณาลงไปแล้วถึงล่านี้ก็สลายไปอีกเช่นเดียวกันไม่มีอะไรมาหลอกเหลือแต่ความจริงเหนียวเดียวเรียนวิชาธรรมเรียนเรื่องของเราเรียนหนังนี้ไม่มีอะไรที่จําเป็นยิ่งกว่าเรื่องของเราเพราะเราเป็นผู้รับผิดชอบอะไรสะเทือนก็สะเทือนเรา เป็นทุกขึ้นกับเราเมื่อเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไม่สะเทือนจิตใจไม่หวัน่นไม่ไหวเป็นธรรมทั้งดวงที่ว่าที่เลสมี่ต่ชื่อนตัวที่เลสอยู่ที่ไหนก็ยังที่ว่าเนี่ยตัวหลอกนั่นแหละคือตัวที่เลสเราจะเข้าใจว่านั่นเป็นเราเลยถ้าเราเข้าใจนั่นเป็นเราแล้วก็หลงเชื่อมันอีกราเราหลอกเรา แล้วเชื่อเราเรื่อยๆไปหาที่ยับยั้งไม่ได้มันยันก็ตายตื่นตูมใน,นทางก็ตายตื่นตูมก็เป็นคติได้ดีนอนหลับนอนฝันไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรลมพัดมาบ้างถูกการหล่นลงมาถูกกา,ตานตาลตกโป้ะางมาเอาลงมาของนั้นก็าตายก็สดุ้งทั้งหลับโดดวิ่งเลย ตัดตัวไหนถามวิ่งอะไรก็บอกฟาถล่มฟาถล่มไปพวกกิหลงตามมันก็วิ่งไปขาหักแค่หักก็ไม่ถอยแนละ้ววิ่งไปคานไปจนกร,ปกระทั่งไปถึงพญาราชศีพญาราชสีตะวักขูวิ่งอะไรก็กว่าฟาถล่มใครก็ฟาถล่มเวลาถามหาความจริงจริงฟาถล่มยังไงใครเป็นคนมากก็มาจนกรอกที่เจ้ากระต่ายไล่ไปดู ไปดูที่ไหนได้มีมตูมลูกหนึ่งมันหล่นอยู่ตรงนั้นมันถูกก้านตาลหล่นลงมาแมน่ะนอนก็พวกสัตว์ที่ตื่นหลงตามกระตายก็เจ็บแข้งเจ็บขาขาหักไปมันมีเยอะเ่ยกระต่ายตื่นตูมจะคืออะไรก็คือเราตื่นเรื่องความแต่ความเจ็บความตายหลงไปเรื่อยๆว่าทิงพระ,พระยาราชสีห์ก็ได้เก็บปัญญาถ้าทิ้ง หมาต้องพูดเป็นเจ้าของทมก็คือศาสนาผู้สอนธรรมสอนความจริงลงมาให้พิจารณาทมความจริงนี้สิ่งทั้งหลายที่จำปลอมทึ่หลอกกันมาเป็นเวลานานาน,นั้นมันจะหายไปพูดง่ายๆอาอย่างนั้นเพราะบรรดาผู้ที่รู้ตาความจริงทั้งหลายเรื่องความหลอกเหล่านี้จะหลอกไม่ได้ทั้งพระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายที่เป็นพระอรหันต์ท่านไม่หลงในเรื่องความเป็นความตายพวกเรานั่นพวกก็ตายตื่นตุมจึงต้องให้เรียน ฟังพระพุทธเจ้าเหมือนอย่างพญาราชสีคูบังคับให้กลับขึ้นมาดูต้นเหตุที่ว่าพระถล่มมันถล่มจริงเลยเนี่ยขึ้นมาดูเรื่องความตายมันตายจริงหรือนะตูเนี่ยเอาค้นหาอะไรมันมันตายมันจะเห็นัแต่ประตูมหล่นอยู่เท่านั้นแหละประตูมหล่นคืออะไรก็คือความจริงมันอยู่ตามธรรมชาติท้องมันเท่านั้นเล่าตื่นเลยเฉย่หงว่างไอ้ผู้ที่หลอก จริงๆคืออะไรมันก็คืออวิชานี่ยออกมาจากอาวิชาจริงๆค้นดูภายในจิตจนละเอียดละออแล้วก็รู้กันที่นั่นสลัดปัดทิ้งกันที่นั่นเหลือแต่ธรรมชาติรู้ล้วนๆนั่นแหละคือความจริงอันสุดส่วนความบริสุทธิ์โดยสิ้นเชิงเรื่องก็ตายเป็นตัวหมด ไม่มีอะไรเหลือเลยนั่นแหละพลระญารากสีหมายถึงปัญญาถ้าหมายถึงของเราโดยเฉพาะก็หมายถึงปัญญาหมศาสนาก็หมายถึงศาสตร์อง์ศาสดาประกาศสอนโลกเ,เรียนให้มันถึงความจริงเพราะความจริงมีอยู่กับทุกคนความจอมปลอมก็มีอยู่กับทุกคนจึงได้หลงกันเมื่อเรียนให้เขาถึงความจริงแล้วไม่หลง ที่ไหนก็อยู่สบายความเป็นความตายก็สัตแต่กกริยาที่มันผ่านไปผ่านมาเกิดติดตามสมมุติว่าเกิดอตายเนี่ยมีแต่รวมกันเข้าเป็นส่วนผสมแล้วก็สลายตัวลงไปรวมมันเข้าสลายลงไปมีเท่านั้นไม่เห็นมีอะไรแตกยิ่งกว่านั้นไปถ้าใจรู้เสียอันเดียวเท่านั้นรู้ทั้งตัวรู้ทั้งเงาแล้วมันก็มีปัญหาแบบตาบอดํำช่างมันถึงยุ่งนะ ถกเถียงกันตลอดเวลาภายในตัวเองนั่นแหละถ่ายเข้าถึงความจริงแล้วก็ช้างตัวเดียวนั่นแหละพอถึงความจริงแล้วก็มีธรรมแท่งเดียวภายในใจหายความตื่นหนกตกใจเรื่องกระต่ายตื่นตื้มมันหมดโลกธาตุจะมีอะไรบ้างมากมายกายกองขนาดไหนไม่ตื่นไม่เต็มเห็นไปตามความจริงทั้งหมดที่เรียกว่าโลก,กวิถีเนี่ย่านรู้แจ้งโลกโลกมันเป็นยังไงรู้แจ้งชัดเจนมัน เป็นสภาพอย่างไรรู้แจ้งชัดเจนมันหมดโลกบิทูเป็นไปได้ทั้งสาวกเป็นไปได้ทั้งพระพุทธเจ้าแต่พระพุทธเจ้ายังมีพิสดารกว้างขวางมากยิ่งกว่าสาวกอีกมากมายเราก็ให้เป็นโลกวิทูในตัวของเรานี่รู้แจ้งให้ริงในโลกแห่งขันนี้ชัดเจนไม่หลงขันไม่มย,ยึดขันรู้ตามความจริงของขันแล้วก็ไม่มีอะไรเต็มใย ทุกจะเกิดขึ้นมากน้อยอาเกิดขึ้นความจริงมีงไงก็แสดงขึ้นผู้ที่รู้จะรู้จนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายสาระแต่ก็สลายถ้าทนไม่ได้ก็ไปผู้ทนพูดทนได้หรือผู้อยู่ได้จะอยู่อก็จิตนั่นเองเป็นผู้อยู่เพราะไม่ผู้นี้ไม่ใช่ผู้สลายสิ่งที่ไหนที่ทนไม่ได้ก็สลายไปผู้ที่ทนได้ถ้าพูดถึงวาฐานะววาทนนะแต่นี้ไม่ได้ทนนั้นจริงคือรู้อยู่อย่างนั้น อะไรจะเกิดขึ้นอะไรจะดับไปก็รู้อะไรจะสุขจะทุกข์ก็รู้เมื่อหมดปัญหาในเรื่องความสุขความทุกข์ที่เป็นส่วนทัมุตีแล้วมันก็หมดปัญหาภายในใจิตใจคือไม่ไรับทราบไม่รุ่งเยือกวุ่นวายต่อไปถ้าหนักที่ทันว่าปรมังสุขขังเราจะไปหาปรมังสุขขังที่ไหนทำให้จิตให้บร,ริสุทธิ์เท่านั้นมันก็ปรมังสุขขังอยู่ในนั้นอันนี้ก็เป็นชื่ออันหนึง่ง ในถือปรมังสุขขังเมื่อถึงที่นั่นแล้วจะว่าปรมางูไย่ปรมังไม่มีปัญหาอะไรเขาให้รู้เหมือนอย่างเรารับทานอิ่มลำต้นลานนะแต่ประกาศด้วยประกาศว่าเรารทานอิ่มนั้นนะก็ถ้ามันไม่มีปัญหาเพราะรู้อยู่ในธาตุในขันตัวเองนี่เวลาจะกว้างขงังกว่ามหาสมุรมหานิยมซึ่งให้จิตแบบเรียนไหวนี่มากมายก,กายกองอันนี้แหละกว้างกว่ากว้างที่ตรงนี้ถ้า เทียนกบที่ตรงนี้แล้วก็แคบนิดเดียวไม่หแหลกว่าเป็นัาวมานเลิกกันกับที่เคยพูดกันว่าป่าช้าความเกิดแก่เจ็บตายหมดปัญหากันทร้มนั้นวันนี้แสดงเป็นคน,นี้รู้สึกหน่อหน่อย <laughs>